เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Medieval Dynasty part ที่หกกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างแปลงผักของเรากันดีกว่านะเราจะมาเริ่มทำการเกษตรบ้างแหละเออเมื่อกี้เราเพิ่งจะตัดไม้ไปนะตัดไม้เยอะมากเลยเนี่ย <laughs> คือเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เพื่อจะสร้างแปลงผักได้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าแปลงผักเราจะสร้างทั้งหมดสิบคูณสิบนะ สิบคูณสิบนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะบอกเลย อันนี้นับก่อน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่สิบคูณสิบมันจะยาวมาถึงนี่เลยนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคนี่ตรงนี้สิบนะ ปึ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อยโอ้โหยังใหญ่ <laughs> แปลงผักยังใหญ่นี่ทำงานตายแล้วเนี่ยแล้วลูกบ้านมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยทำอะไรอ่ะ เก็บหินเหรอเหมือนจะมาเก็บหินนะคนนี้ตรงนี้เราก็ได้แปลงผักมาแล้วเดี๋ยวเราต้องมาสร้างกันต้องมาพรวนดินมาอะไรเต็มเลยเนี่ย เอออันนี้เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้ก่อนดีกว่านะอันนี้มันคือโรงนานะเราต้องเก็บพื้นที่ไว้สร้างกังหันลมด้วยนะ เราตั้งใจจะสร้างไว้แถวๆนี้แหละกังหันลมเนี่ย อันนี้อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ไม้สิบท่อนไม้สิบท่อนนี่ไม่ต้องห่วงเมื่อกี้ตัดไม้ไปเป็นร้อยอะบอกเลยว่ามีไม้เป็นร้อยเลยนะ นี่โอเคเรียบร้อยเท่านี้เราก็ได้โรงนามาแล้ว มันดูรกไหม <laughs> ตรงนี้มันดูรกไหมเวลาเดินมาเนี่ยเออก็พอได้นะนะ ที่เราตั้งใจสร้างเฉียงๆก็เพราะไอ้นี่ด้วยนะมันจะได้แบบตรงกับแปลงผักอะแปลงผักมันเฉียงนะแล้วก็เลยต้องสร้างเฉียงๆมาด้วย เออแต่ตอนนี้เราต้องขุดแปลงผักก่อนเนี่ยเยอะเลยขุดกันตายเลยเนี่ยเราจะต้องสร้างจอบมาก่อนเนี่ยอันนี้จอบ จริงๆเราให้ลูกบ้านมาสร้างให้ก็ได้นะแต่ตอนแรกเดี๋ยวทำเองก่อนละกันนะเพราะเราจะปล่อยให้ลูกบ้านทำงานของตัวเองไปก่อนเนี่ยเราต้องมานั่งขุดทีละอัน ทั้งหมดเท่าไหร่นะสิบคูณสิบก็หนึ่งร้อยอ่ะ คือตอนนี้มันอีก สองสาม วันมันก็จะหมดฤดูแล้วด้วยนะเราต้องรีบทำหน่อยต้องเร่งมือเข้าเร่งมือเข้าเอ้ยทำไมขุดไม่ได้โอเคนี่ขุดได้แล้ว แล้วคือเวลาทำแปลงผักมันไม่ใช่ง่ายๆด้วยนะมันต้องขุดหนึ่งรอบแล้วก็ใส่ปุ๋ยหนึ่งรอบแล้วก็มาใส่เมล็ด เนี่ยมันคือแบบสามขั้นตอนเลยนะก็คือทำร้อยครั้งสามขั้นตอนอะเยอะมากบอกเลยอุ้ย farming up เลย farming level up เลยเนี่ยขุดจน farming level up โอเคเรานั่งขุดไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน โอเคนี่เราขุดแปลงผักเรียบร้อยแล้วแต่บอกเลยว่าฤดูอื่นเราไม่ทำแล้ว เราทำฤดูเดียวพอเดี๋ยวฤดูอื่นเราจะให้ลูกบ้านของเราทำแทนนะเออแต่ตอนนี้เราต้องสร้างไอ้นี่ด้วยต้องสร้างที่แบบเออที่ว่านเมล็ดอะที่ว่านเมล็ดก็คืออันนี้เดี๋ยวเราต้องสร้างมาใช้หนังสามอันแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปซื้อปุ๋ยด้วยเนี่ยมันจะมีพอไหมเนี่ยปุ๋ยหนึ่งร้อยอันเลยอะใช้อย่างเยอะเลยนะไม่ใช่ว่าของเขามีพอหรือเปล่านะแต่เป็นตังเรามีพอซื้อปุ๋ยหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราต้องซื้อพืชด้วยไงตอนนี้ขอหนังก่อนนะครับน่าจะใช้ประมาณเก้าอันอะเผื่อไว้เลยเพื่อเพื่อพังไว้เลยนะสร้างไปเก้าอันเลยเอ้ยสร้างไปสามอันดิไม่ใช่เก้าอันแล้วก็ต่อไปเราจะต้องไปหาซื้อพืชด้วยนะ เขาบังคับให้เราซื้อแครอทสิบห้าข้าวสิบห้าแล้วก็กระหล่ำปีสิบห้านะ เราเข้านอนก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปซื้อนะพรุ่งนี้เราจะต้องไปเมืองนี่เดนิก้ารู้สึกว่าเดนิก้าจะมี quest เราอยู่ด้วยนะใช่ไหมมีหรือเปล่า มีไหม มันจะมี quest ดิเออนี่ไงมี quest อยู่นะที่เมืองเดนิก้าเนี่ยเดี๋ยวเราเข้านอนก่อนตอนนี้วันนี้นอนเร็วหน่อย นอนเร็วแล้วมันจะตื่นเช้าหรือเปล่าอ่ะเช้าไหมเช้าขึ้นหรือเปล่า ก็น่าจะตื่นเท่าเดิมนะเดี๋ยวเรารีบไปหมู่บ้านอื่นก่อนเลยเดี๋ยวเราจะไปซื้อปุ๋ยด้วยเออตัวเราหนักไหมเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บก่อนดีกว่านะตัวเรามันหนักนิดหน่อยนะเราจะได้แบกปุ๋ยมาเยอะๆถ้าตัวหนักเดี๋ยวเราแบกปุ๋ยมาได้ไม่เยอะเนี่ยขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบด้วย โอเคทีนี้ตัวก็เบาเรียบร้อยแล้วได้เวลาออกเดินทางไปหมู่บ้านเดนิก้าโชคดีไปที่มีหมู่บ้านใกล้ๆไม่งั้นนี่วิ่งกันตายเลยหวังว่าที่หมู่บ้านนี้จะมีปุ๋ยให้เราแบบเยอะๆนะคือเราต้องใช้หนึ่งร้อยเลยอะปุ๋ยใช้เยอะมากใช้หนึ่งร้อยเพราะเราสร้างแปลงมาสิบคูณสิบอะที่นี่มีคนขายพืชอยู่น่าจะขายปุ๋ยเหมือนกันเออก็คือคนนี้ใช่ไหม ขอซื้อของหน่อย อุ้ยเขามีเป็นร้อยเลยนะเนี่ยเราซื้อทีเดียวได้เลยนะหนึ่งร้อยอันเจ็ดร้อยบาทเรามีเท่าไหร่อ่ะอุ้ยเรามีพันเดียว ซื้อไปเราจะมีตังเอาไปซื้อแบบพวกเมล็ดพืชหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อพวกเมล็ดพืชก่อนดีกว่านะเอาตาม quest ก่อน แครอทสิบห้าโอ้โหร้อยบาทแล้วอะกระหล่ำปีอีกสิบห้าอันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็ร้อยกว่าบาทเดี๋ยวเราซื้อข้าวก่อนสิบห้าโอ้โหตังค์จะหมดเอาเหลือหกร้อย คือเราต้องการเงินเจ็ดร้อยนะในการซื้อปุ๋ยหนึ่งร้อยอันอะแล้วก็เมล็ดพืชยังไม่พอนะแค่นี้อะเมล็ดพืชเราต้องการมากกว่านี้ อ่ะเดี๋ยวเราซื้อปุ๋ยไปสี่สิบห้าก่อน ฤดูนี้อาจจะปลูกได้ไม่ครบนะ ซื้อไปสี่สิบห้าปุ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อยเหลือตั้งสามร้อยบาท สงสัยต้องหาของมาขายหน่อยแหละโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะส่ง quest ก่อนมันมี quest อยู่อันหนึ่งอะ quest ของออวินนะ quest ออวินนี่อยู่ตรงนี้สวัสดีครับคือออวินต้องการมาให้ซ่อมไอ้กระติกน้ำนะอันนี้เราส่งของให้เรียบร้อย แล้วก็เขาบอกให้เราไปล่าสัตว์มาให้เดี๋ยวค่อยละกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันวันหลังวันนี้ขอไปปลูกพืชก่อนฤดูนี้เราปลูกไม่ครบร้อยต้นนะเพราะว่าตังค์ไม่มีตังค์เรายังไม่มีแล้วก็พวกเมล็ดพืชเราไม่มีไงเราต้องรอให้มันข้ามฤดูไปก่อนนะเออแต่เราลืมไปว่าไอ้ฤดูนี้มันปลูกได้หรือเปล่าเนี่ยคือเวลาเราปลูกพืชเราต้องดูตามฤดูด้วยไงฤดูนี้ปลูกอะไรได้บ้างเนี่ยฤดูนี้ปลูกได้เออฤดูนี้ปลูกได้แค่กะหล่ำปีนะ แค่กะหล่ำปีเลยเหรอ จบเลย เออถ้างั้นเราไปซื้อเพิ่มไหม ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาตังค์ที่เหลือไป เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ใกล้บ้านเราจังไรไอหมูป่าตัวนี้ ยิงเลยเอาไม่โดนโดนไหมนะไอ้โดนอยู่ เออเรียบร้อย นายเกือบตายไปแล้วไหมล่ะรู้ไหม <laughs> นายตายได้นะแต่นายยังไม่ตายนะโชคดีที่เราช่วยไว้ทัน มันจะกัดลูกบ้านหรอไหมไอ้พวกหมูป่าเนี่ยอยู่ใกล้ขนาดนี้ลูกบ้านเราตายได้เลยนะเดี๋ยวตอนนี้เราไปหว่านปุ๋ยก่อนละกัน หว่านปุ๋ยสี่สิบห้าต้น มันหว่านยังไงนะกดหว่านไปเลยปะ จำไม่ค่อยได้แล้วไงอ๋อโอเคหว่านไปเลยนะอ๋อมันต้องขุดอีกรอบด้วยเหรอ เดี๋ยวลองขุดดูสิ โอเค ตอนแรกเราก็คิดว่าทำแค่สามขั้นตอน แต่มันคือต้องขุด หว่านขุดหว่านโอ้โหตาย ตายแน่เลยเรา นี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็ที่เหลือเราต้องปลูกนะอีกสี่สิบห้าต้นก็คือทำอีกสี่สิบห้ารอบ เราจะมาปลูกอันนี้กันเพราะมันปลูกได้แค่อันเดียวในฤดูนี้ โอเคเมล็ดพืชเราหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อเพิ่มนะอีกทั้งหมดสามสิบต้นเนี่ยสามสิบเมล็ดเราไปซื้ออีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่าตังค์เราพอหรือเปล่านะเราเอาของไปขายได้ไหมเดี๋ยวเราแบกของไปขายด้วยดีกว่านะ คือกลัวว่าตังค์จะไม่พอเอาอ่ะเออมีอะไรขายแพงๆไหม ขายหอกแทงปลาก็ได้มั้งเราไม่ค่อยได้แทงอยู่แล้วอ่ะอ่ะขายไปแล้วกันหอกแทงปลาสองอันเลยมีอะไรแพงๆอีกไหมไอ้พวก shovel นี่เราทิ้งไปเลยก็ได้มั้งแบบคือเอาไปขายทิ้งให้หมดเลยนะไอ้พวกหอกด้วยเนี่ยเอาไปขายให้หมด คือว่าตอนนี้มันไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่น่ะธนูด้วยอ่ะเอาไปขายให้หมด ขายทุกอย่างที่ขายได้เลยเราไอ้ของ copper นี่เก็บไว้ก่อนเพราะเรายังทำไม่ได้นะ เดี๋ยวเอานี้ไปขายดีกว่า bronze bronze shovel เนี่ยเอาไปขายเลยโอเคแค่นี้ก็น่าจะได้ตังค์มาสักหน่อยแล้วนะเออไอ้แป้งนี่ก็ขายได้เนี่ยเอาไปขายก็ได้ <laughs> ขายทุกอย่าง <laughs> มีอะไรเราขายหมดแต่บอกเลยวันนี้โอเคขายแค่นี้พอแล้วกัน ขายหมดนี่เราก็น่าจะได้หลายร้อยแล้วบอกเลยว่าน่าจะมีตังค์ซื้อพอแน่นอนไอ้ตัวข้างหน้าอะไรนะหมูป่าหรอเออไหนๆเราก็มี quest อยู่แล้วทำเลยแล้วกัน สวัสดีหมูป่าหันมาหน่อย จะไปไหนแล้ว หันมาหน่อยสิหมูป่าเอ้ยหันมาแล้ว เน้นๆที่หัวเอ้านัดเดียวตายเลย damage แรงจริง ขอเนื้อหน่อยนะครับโอเคเรียบร้อยแวะกลับมาหมู่บ้านนี่เสร็จ quest เลยเจอหมูป่าสองตัวพอดีนะแล้วก็เราได้หนังมาด้วยเนี่ยเอ้ยคนนี้ใครเนี่ย สวัสดีครับคุณเป็นใครครับเอ้านี่มันลูกบ้านเหรอนี่ ใช่ไหม รู้สึกว่าจะใช่นะเนี่ยลูกบ้านเราคนเนี้ย ใช่หรือเปล่า เออใช่จริงด้วยมาทำอะไรนี่อ่ะคือมาเก็บหินเก็บฟางข้าวเก็บไกลมากเลยอ่ะสงสัยไปเก็บที่แม่น้ำแน่เลยเก็บยังไกลแต่ตอนนี้เรามาส่ง quest แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อเมล็ดพืชด้วยเนี่ย ส่ง quest รู้สึกว่า quest จะอยู่ในบ้านนี้เหรอใช่ไหม นี่ไงกำลังถักผ้าอยู่เลยสวัสดีครับผมเอาของมาส่งแล้วนี่โอเคเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปหาออวิน แต่ปล่อยไว้ก่อน ไอ้อันนี้มันเป็นแค่ quest รองนะ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เออ แต่ ตรงนี้เราจะมา
How can I help you? My wares never disappoint.
ซื้อไอ้กระหล่ำปีเพิ่มนะ กระหล่ำปีก็คืออันนี้ สามสิบ อัน มันกดยากจังเลยเนี่ย อ่ะ นี่ สามสิบ อันพอดีเลย เหมาหมดครับ อุ้ยตังค์เราพอดีเลยเนี่ย คือตังค์เราเหลือห้าบาทเนี่ย เดี๋ยวเราขายของด้วย อันนี้ขายไป ธนูขายไป ธนูเรามีสองอันเลยเหรอ ไอ้พวกนี้ด้วยขายไปให้หมด ไม่ได้ใช้หรอก เนี่ย อ่ะ นี่ได้ตังค์กลับคืนมาเป็นห้าร้อยบาทแล้วตอนนี้ มีกระเป๋าซื้อหน่อยไหม คือเกมนี้มันจะมีกระเป๋าขายด้วยนะ แต่กระเป๋าน่าจะขายที่คนนี้ ไอ้คนที่มันเย็บผ้าอยู่เนี่ย มีกระเป๋าขายผมหน่อยไหมครับ จะได้แบกของได้เยอะๆ นี่ไงมีกระเป๋าอันนี้อยู่นะ บวกสิบกิโล น้อยจัง สิบกิโลเองเหรอ จำได้ว่ามันมีใหญ่กว่านี้อีกนะ เออ นี่ไง กระเป๋าโคตรใหญ่อันนี้แหละที่เราบอก ห้าร้อยสามสิบสอง บาท แบกของได้โคตรเยอะอะ แล้วมันก็ยังใส่พวกกระเป๋าข้างๆได้อีกนะ แต่เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ก่อน ห้าร้อย เนี่ย เดี๋ยวเราขายของเพิ่มก่อนตังค์เราไม่พอเนี่ย เออ ขายอะไรดี มีอะไรขายไหมเนี่ย <laughs> ตัวผมยิ่งจนๆอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรขายเลย เอาเนื้อไปละกัน สิบสี่ บาท ยังไม่พอยังขาดอยู่อีกหน่อยหนึ่ง อ่ะหนังด้วยอ่ะ เอาไป โอเค ทีนี้ตังค์เราก็พอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้นะ ห้าร้อย เนี่ย ซื้อมาเลย ทำไมมันไม่กดซื้อสักทีเนี่ย อ่ะ ซื้ออย่างนี้ก็ได้ อันนี้โอเคได้มาแล้ว ขอใส่กระเป๋าหน่อยครับ ทีนี้เราก็จะแบกของได้เจ็ดสิบโลเลยนะ <laughs> นี่คนเหลืออะไรเนี่ย แบกของได้หนักจัง เออ นี่เรียบร้อย เนี่ยเราแบกของได้เจ็ดสิบโลเลย แล้วก็ถ้าเราใส่พวกกระเป๋าข้างๆนี่คือแบบมันจะแบกได้เยอะยิ่งกว่านี้อีกนะ มันจะมีกระเป๋าด้านข้างก็คืออันนี้ป่ะ เออ ไม่น่าใช่อันนี้ อันนี้ อ๋อ นี่ไงกระเป๋าด้านข้างคืออันนี้นะ เนี่ยมันจะใส่กระเป๋าด้านข้างได้อีกหนึ่งอันอะแล้วคือเราจะแบกได้ทีประมาณแปดสิบกิโลได้อะแต่ถ้าเรามีสัตว์นี่คือแบบไม่ต้องพูดถึง มีสัตว์นี่แบกทีได้เป็นร้อยเลยนะ เฮ้ย หมูป่ามาอีกแล้วอ่ะ หมูป่าเยอะจัง ลองใช้ขวานสู้ดูไหม มาสู้กัน เฮ้ย โดนตี โดนตี แต่เราเก่ง เราเก่ง อุ้ย สองทีตายเลย ขวานโคตรแรงเลย ขวาน iron เนี่ย ขวาน iron ที่เราเอาจากค่ายโจรมานะอันนี้อ่ะ แรงมาก ตีสองทีตายเลย แล้วตรงนี้ของดีไหม โอเค ไม่รีนะ อันนี้น่าจะเอาไปเมื่อ part ที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย ตอนนี้เราตัวเน่าเนี่ย เดี๋ยวไปจุ่มน้ำสักหน่อย อาบน้ำวิถีไวกิ้งครับ เอาตัวจุ่มลงไปเลยเนี่ย โอเค เรียบร้อย แล้วก็ได้เวลามาปลูกพืชต่อ เออ เราปลูกไว้ก็คือเราสุดไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราปลูกตรงนี้ต่อไป ปลูกไปให้หมดต้นพืชของเรา นี่ตัวเรามันไม่มีรองเท้าใช่ไหมอ๋อมีอยู่ ตอนแรกก็คิดว่าไม่มีรองเท้าใส่อะเนี่ย ถ้าไม่มีรองเท้าใส่นี่คือแบบโหเดินเหยียบหนามนี่คือแบบตาย <laughs> เลือดนี่ท่วมอะบอกเลย นี่โอเคเรียบร้อยแปลงผักของเรา แล้วตอนนี้เราก็แค่รอมันโตนะ มันโตนานไหมเนี่ยไอ้ต้นนี้เนี่ย เราดูก่อนมันดูได้นะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เออ มันจะโต ถ้าเราปลูกตอน summer มันจะโตฤดู autumn ก็คืออีกฤดูใช่ไหม อันนี้มันจะโตภายในฤดูเดียวนะ ก็คือฤดูหน้าก็โตแล้วอันนี้ แล้วก็ฤดูหน้าคือ autumn เราจะปลูกอะไรได้บ้างเนี่ย autumn autumn ปลูกข้าวได้นะ แล้วก็ปลูก เออ ปลูกข้าวกับไอ้ มันคือข้าวเหมือนกันปะ ข้าวรายใช่ไหม ข้าวรายหรือข้าวเร เดี๋ยวอ่านว่าอะไรเนี่ย ข้าวเลแล้วมั้ง ข้าวลาย เออ ช่างมันสักอันแหละ <laughs> มันคือสักอันเลยนะ คือฤดู autumn เราปลูกได้แค่สองอย่างนี้นะ ก็คือข้าวกับข้าว ส่วนใหญ่ฤดูสปริงเนี่ยจะปลูกได้หมดเลยนะ โอเค เราต้องรออีกหนึ่งปีอะ <laughs> รออีกหนึ่งปีถึงจะมีฤดูสปริงมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูในนี้ก่อนว่ามีอะไรให้เราสร้างหรือเปล่า ในนี้มันจะมีสร้างพวกปุ๋ยได้ด้วยนะ ปุ๋ยมันสร้างยังไงเนี่ย อ๋อ ปุ๋ยมันต้องใช้อันนี้สองอันนะในการสร้าง แล้วก็ใช้ล้อสิบอันก็ได้ แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องสร้างเพราะเราซื้อมาแล้ว ส่วนอันนี้คือที่บดแป้งนะ บดเป็นแป้ง แล้วก็อันนี้เป็นที่ตีข้าว ตีข้าวเป็นเมล็ดนะตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่ แล้วว่าเดี๋ยวเราจะสร้างรั้วล้อมสักหน่อยนะ ล้อมไอ้ตรงเนี้ย ล้อมไว้เลย ไหนๆก็คิดที่จะสร้างแล้วเราสร้างเลยแล้วกัน เราจะสร้างรั้วล้อมแปลงผักของเราไว้ ไม่ให้ใครมายุ่งกับแปลงผักเรา เออ อันนี้ลากยาวมาตรงนี้ปึ๊บ อ่า โอเค แล้วก็จะต่อเพิ่มไปอีก สร้างรั้วเสร็จนี้เราต้องสร้างประตูด้วยเนี่ย ไม่งั้นเข้าไม่ได้เนี่ย เออ เอ้ย ทำไมอันนี้มันสร้างไม่ได้ล่ะ อ๋อ นี่ตรงนี้สร้างได้อยู่ ปึ๊บ อ่า อย่างนี้ แล้วก็ เออ เอ้า ตรงนี้ทำไมสร้างไม่ได้ อ่ะ ขยับมาหน่อยก็ได้ อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เอามาเชื่อมตรงนี้ ปึ๊บ อ้า โอเค เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวเรามาสร้างรั้วล้อมกัน แต่ขอรื้อบางจุดออกก่อน เราจะเอามาสร้างประตูไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เหมือนกันปะเนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด โอเค สิบเอ็ด เหมือนกันนะ เราเปิดตรงนี้ไหม เปิดตรงนี้ก็ได้เนี่ยจริงๆอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยตรงเนี้ย ทุบออกนี่ โอเค ตรงนี้ เอาด้านเดียวก็พอแล้วมั้ง เอาด้านนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องสร้างเป็นรั้ว ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์สร้างรั้วดิ ไม่ใช่รั้วดิ หมายถึงประตูนะ โอเค ถ้างั้นเป็นแบบเปิดประตูไปเลย <laughs> เปิดรั้วแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะ เอาไว้เดินเข้าเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปเอา stick ก่อน stick เยอะๆในการสร้างรั้ว ใช้เป็นร้อยแน่ๆอันนี้อ่ะ มันมีทั้งหมด สิบเอ็ด สี่ด้านก็ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ คูณสี่ ก็ประมาณ เออ มันใช้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก พอหรือเปล่า น่าจะพอแหละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ เออ ค้อนเราไม่น่าพอนะ <laughs> ค้อนเราน่าจะพังกลางทางแน่ๆเลย เดี๋ยวเราเอาไม้ไปเผื่อ นี่อันนี้ แล้วก็ stick ไปเผื่อสักหน่อย อ่า นี่โอเคเรียบร้อย ค้อนเราพังกลางทางแน่นอนระหว่างสร้างเนี่ย โอเคเรียบร้อยรั้วของเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เราขอถางป่าสักหน่อย นี่ตรงนี้มันรกไปหน่อยนะ ต้องรื้อออกให้มันเรียบๆหน่อยนะ เออตรงนี้ตีออกไป เออเดี๋ยวเราสร้างถนนมาไหม สร้างถนนเดินเข้ามาในนี้ หรือว่าไม่จำเป็น ไม่จำเป็นหรอกมั้ง แต่ตรงนี้เราว่าเราต้องสร้างอยู่ เออตรงนี้สร้างต่อมาอย่างนี้ ยืดมาเลยครับ ตรงๆมาเลย ปึ๊บ อ่าโอเค ตรงนี้ ให้มันเชื่อมหน่อยนะถนนของเราเนี่ย มันดูเละไหม <laughs> ถนนทางแยกอะไรเต็มไปหมดเลยหมู่บ้านเรา ตรงนี้ก็เดินเลี้ยวซ้ายแยกได้นี่ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็มีอีก ตรงนี้ก็มีเลี้ยวอีก เอ้ย ตรงนี้มันเบี้ยวปะเนี่ย เหมือนมันจะเบี้ยวหน่อยๆนะ ขอเรื่อยสักหน่อยนะครับ แต่มันก็ดูกลางอยู่แล้วนะเมื่อกี้อ่ะแต่แค่แบบพื้นมันไม่ยอมตรงให้อ่ะ อันนี้ปึ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อยตรงไหมเนี่ยตรงนี้มันมีพื้นนะ ใช่ไหมแต่ฝั่งนี้มันหายไปไหน ทำไมฝั่งนี้มันไม่มีถนนให้ล่ะช่างมันแล้วกันเอาแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกดูธรรมชาติไงเหมือนไม่ได้ตั้งใจ <laughs> เหมือนไม่ได้ตั้งใจให้มันตรงนะเออแล้วก็ตรงนี้เราต้องรออีกหนึ่งเดือนในการให้พืชมันโตแต่รั้วเราได้มาเรียบร้อยแล้วกระโดดข้ามได้ไหมเฮ้ยข้ามได้อยู่โอเคเราสร้างที่นั่งหน่อยไหม แถวๆนี้ก็ควรจะมีที่นั่งสักหน่อยนะแป๊บนึงเก็บกิ่งไม้ก่อนมันรกไปหน่อยนะตรงนี้โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวสร้างที่นั่งให้ลูกบ้านเราสักหน่อยแถวๆนี้เอาไว้นั่งกินลมชมวิวตรงนี้หน้าหมู่บ้านส่วนฝั่งนี้จะเป็นโต๊ะธรรมดานี่อันนี้เป็นที่นั่งธรรมดานะไหนๆก็สร้างมาแล้วเอามาสร้างซ้ายขวาเลยละกันปึ๊บอย่างนี้ นี่เราก็สามารถนั่งตรงนี้ได้ เอาไว้กินลมชมวิวดูแปลงผักของเราได้แบบสวยๆ <laughs> โอเคตรงนี้เรียบร้อยแล้วแต่เราไม่เคยเห็นลูกบ้านเรานั่งเลยอะอยากจะเห็นเหมือนกันนะเรารอไหม เรารอลูกบ้านเรานั่งดูสักหน่อยไหมเอ้ยนี่ไงลูกบ้านเรานั่งอยู่สองคนเลย สวัสดีขอนั่งด้วยคน นี่เป็นไงเริ่มมีคนมาใช้งานที่ของเราแล้ว ขอนั่งด้วยคนครับนี่เป็นไงนั่งคู่กันเลย ยังเท่เป็นไงเอ็กซ์สักหน่อย <laughs> นั่งกันให้ครบทุกคนเสียดายอีกคนไม่อยู่เนี่ยไม่งั้นนี่นั่งล้อมเป็นสี่คนไปแล้ว โอเคถ้างั้นคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใหม่ part หน้า part หน้าจะมาสร้างอะไรให้ดูอีกก็รอติดตามนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย